นั่นไงครับเห็นไหมนะ
สิงโต พอเห็นสิงโตไหมอู้ โตโตไหนดูสิ สิงโตไหนพูดสิ สิงโต อู้ มันร้องเสียงดังเลยพี่โฟก ว้าย
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราอยู่กับช่อง
โฟครับ วี
วันนี้นะครับน้องพอสน้องโฟน้องเฟียนะครับ จะมาตามล่าสิงโตนะครับ กับเจ้าเสือนะครับ อยู่ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาดูกันนะคะว่าพี่โฟกจะเห็นพี่เสือกับพี่สิงโตหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปตามหาสิงโตกันเลยนะครับเอา
ตอนนี้นะครับ พี่โฟกกับมาม่านะครับ แล้วก็น้องแฝดพอสเฟียนะครับ มาแวะกินขนมอยู่ข้างทางนะครับ แล้วรู้ไหมทุกคนพวกเรากินขนมกับใคร
สิงโต
<laughs> ไหนสิงโตอยู่ตรงไหนครับพี่โฟกเดี๋ยวชี้ดูหน่อย นะนั่นไงสิงโต นั่นไง สิงโตสองตัว จ้องมาที่เด็กสามคนใส่ชุดสีเขียวนะครับ มีตัวเมียตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ สีขาวเลย
ทำไมมันไม่เหมือนกัน
นั่นไง ตัวที่มีขนขนน่ะ ตัวผู้ครับ ส่วนตัวที่นั่งด้านหน้านะคะ เป็นตัวเมียครับ เหมือนในเรื่อง Lion King ไหมครับ พี่พอสเห็นสิงโตไหมครับ
นั่นไงครับเห็นไหมนะ
สิงโต พอเห็นสิงโตไหมอู้ โตโตไหนดูสิ สิงโตไหนพูดสิ สิงโต อู้ มันร้องเสียงดังเลยพี่โฟก ว้าย เฮ้ยมันมีลูกอยู่ในนั้นใช่ไหม ฮะ อ๋อ มันกำลังคุยกันนะคะพี่โฟก โอ้ อุ้ย อุ้ย พี่โฟก คุณน่ากลัวไหม
น่ากลัว
โอ้ อันนี้คือตัวอะไรคะพี่โฟก
สิงโต เย้
เย้เราทำภารกิจแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่โฟก
ใช่ครับ
เราเจอตัวอะไรก่อนตัวแรกเลยครับ
สิงโต
เย้อะเดี๋ยวภารกิจต่อไปเราจะต้องไปหาพี่เสือนะครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไปเราไปหากันเลย
จะไปหากันเลย
นี่ตอนนี้พวกเราอยู่ดงเสือกันแล้วนะคะพี่โฟก เฮ้ยวันนี้เราจะเจอเสือหรือเปล่านะ โฟกเข้าไปดูตรงนี้ดิ ว้าว อันนี้ป้ายเสือนะครับนี่อันนี้คือเสือโคร่งอินโดจีนนั่นไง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 พี่โฟกเจอแล้ว มันกำลังเดินมา
มันจะตกน้ำไหมอ่ะ
อุ้ยตัวนี้เขาว่ายน้ำเก่งมากนะครับเสือโคร่งเนี่ยแล้วเสือโคร่งเนี่ยปีนต้นไม้เก่งมากนะพี่โฟก
จริงเหรอ
จริงสมัยก่อนน่ะ เวลามันกินอาหารนะคะมันปีนเสาอันนั้นไปเอาอาหารเลยนะ
ว้าวนั่นไงแมวเหมือนแมว
ใช่มันหน้าตาเหมือนแมวนี่พี่โฟกลองดูดิเขากำลังเดินวนวนวนอยู่พี่โฟกพี่โฟกว่าเขาทำอะไรพี่โฟกดู เขากำลังลงน้ำพี่โฟกดู พี่โฟกว่าเขาทำอะไร
ลงน้ำ
เอ๊ะไม่ใช่เขาจะทำอะไรอ่ะพี่โฟก มันเดินมาแล้ว น่ากลัวจังเลย มันดุร้ายนะคะพี่โฟก เสือเป็นสัตว์กินเนื้อไหมคะพี่โฟก
กินเนื้อ
ได้เขากินเนื้อเป็นอาหารนะครับ ป่ะมาว่าเราไปกันเถอะมันเหมือนจะอยากมากินพวกเราเลยพี่โฟกป่ะ <laughs> พี่โฟกกับมาม่านะครับก็เสร็จภารกิจไปตามล่าหาพี่เสือกับพี่สิงโตได้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะคะพวกเรามาม่าก้อยนะครับกับน้องโฟกนะครับขอลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย